ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้นะครับเป็นบูธขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะครับ ผมในด้านของการศึกษานะครับ เดี๋ยวผมจะให้นักเรียนเอ่อเด็กชายวัชรากรเคอวันนะครับผม present ในการนำเสนอผลงานทางด้านการศึกษานะครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรากรเครือวันครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับทาทางโรงเรียนวัดวังสวรรค์ครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยร่วมกับ ทางมหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับทำให้เกิดโครงการเตรียมความพร้อมเข้าเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับ โดยที่ทางมหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ ได้ส่งวิทยากรมาทั้ง หก ท่านครับ ได้มาติวทั้ง ห้ารายวิชาครับ ทั้ง ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสังคมครับ ครับทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ ได้รับเทคนิควิธีการและความรู้ครับ ในการทำข้อสอบครับ เพื่อนำไปสอบเข้าหรือนำไปใช้ต่อได้ครับ ขอบคุณครับ